แม่ค้าเขาอะแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก จริง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกัน
ไหนดูดิไหนดู
ไหนไหนไหนอุ๊ยนี่ไงนี่ไง แม่ค้านะคะ นี่ก็คือเขาจะมีลีลาด้วยนะลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวของแม่ค้าร้านนี้นะคะ ร้านลาบแม่ดวงที่บ้านหนองบ่อตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่ใครๆเห็นก็อยากมาเพราะอะไรเอ่ย <laughs> เพราะทำไมเงียบเลยล่ะ นี่นะเขาอยากมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะ คุณสุมาลีนะคะเล่าว่าชอบมากเลยที่จะแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้นะคะ แต่งตัวแบบนี้เป็นปกติแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นทั้งแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็ช่างเสริมสวย ตอนนี้ใส่ชุดหลากสีเลยนะคะ มาช่วยยายแล้วก็แม่ขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งลูกค้าเนี่ยตอบรับดีเกินคาดมากๆเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านพร้อมกันนะคะ
ใช่ค่ะก็คือหนูจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วนะคะ ก็มาช่วยคุณยายแล้วก็หาลูกค้าทางกลุ่มทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะเน้นแบบใส่ชุดวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูใช่ค่ะตามสีวันแล้วก็แบบทำเล่นๆไปแล้วก็โพสต์ลงกลุ่มบ้าง ก็มีลูกค้าใหม่เข้ามา มันอาจจะเป็นแปลกใหม่วะ <laughs> แปลกใหม่แถวนี้ลวก
ใส่ตามสีวันแต่วันนี้วันจันทร์สีส้ม
หรอ อ๋อวันจันทร์สีส้ม
เป็นแบบนั้น
เออเนาะ
เห็นไหมล่ะ
เหมือนนัดกันมาเลยนะสีส้มทั้งหลายคนอยู่นะ
ลูกค้า <laughs> แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็น
แอบเห็นแอบเห็นใช่ไหม
แอบเห็น
อย่างไรก็ตามนะคะ มีคนบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็แสดงความคิดเห็นในทางลบ แต่ว่ายังไงล่ะก็ต้องปล่อยเขาไปนะ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา
อืม
ขณะที่คุณแม่ดวงนะคะ บอกว่าดีใจมากๆที่ลูกสาวมาช่วยทำให้ขายดีขึ้น
อืม
นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ยังมีลาบก้อยต้มให้ชิมอีกด้วยนะคะ
อือฮึ
ไปกันเยอะๆนะคะ ไปลองความแซ่บได้นะคะ
ทำไมหมายความว่าไงลูกค้าไม่บางคนไม่เห็นด้วยหมายความว่าไง
ไม่อาจจะไม่เห็นด้วยที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ เดี๋ยวนี้ไงโซเชียลนะ เขาจะชอบคอมเมนต์แรงๆว่าอุ๊ยทำไมแต่งตัวแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเขาเปิดกว้างแล้วนะ
แม่ มันร้อน
<laughs> มันร้อนจริงๆ
มันร้อนเราอยู่ที่ร้านน่ะ
ใช่
คือถ้าจะไปใส่ชุด จะไปคือจะไปใส่ชุดราตรีเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวแม้
มันไม่ได
่
ใช่ใช่
นะครับพ่อครับแม่ครับ
มองที่เจตนาของเขาดีกว่า คือเขาตั้งใจขายมากเลยนะ ตั้งใจทำมาหากิน
ถูก
ถูกเนี่ย
มันเป็นตัวตนจริงๆนะครับบางทีแล้วเนี่ยมันเป็นความชอบและสิ่งที่ชอบเนี่ยบางทีแล้วเราก็ไปก้าวล้ำไม่ได้เดี๋ยวจะพาลงใต้ไปหาดใหญ่ไปชิมสุดยอดข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ก็ต้องยกให้จริงๆนะของทางใต้
เป็นตัวตน ใช่
นะฮะแต่ที่เนี่ยเขาบอกว่ามันสูตรเด็ดจริงๆนะครับถ้าใครได้กินแล้วเนี่ยต้องร้องว้าว ว้าวอัสมาข้าวหมกไก่
นี
นี่
่
อัสมาร้านข้าวหมกไก่ริมทางนะฮะที่หาดใหญ่ครับขายดีจนขยายสาขามากถึง10แห่งด้วยกันคุณมาริยาฮัสเลมนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้นะครับเปิดขายมานานกว่า22ปี
ค่ะ
ทำตามสูตรของคุณแม่นะครับที่คิดค้นขึ้นมาเอง
ต้องลุกแล้วอ่ะ
และตนเองมารับช่วงนะฮะเป็นเจ้าของร้านรุ่นที่
ค่ะ
2ลูกค้าติดอกติดใจสิคุณติดใจเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เขาหอมอร่อย
นี่
ความหอมของข้าวที่หุงมาแล้วนะบอกเปิดหม้อมาปั๊บนะโอ้โหเปิดหม้อไม่มีข้าวสุกมีแต่ข้าวหมกไก่
ควัน ใช่ควันขโมงโฉงเฉงเลย
ใช่แล้ว
ขายดีขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ตอนนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
นอกจากข้าวหมกไก่นะคะก็ยังมีข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวคลุกกะปิอีกด้วยเลือกอร่อยได้ทั้งไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะยังประชาสัมพันธ์ร้านผ่าน TikTok อีกด้วยแล้วก็มีลูกค้ามารีวิวนะคะจนเป็นที่รู้จักแวะไปลองความอร่อยกันได้นะคะสาขานี้อยู่ริมถนนรัตนอุทิศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและสาขาล่าสุดนะคะซึ่งเป็นสาขาที่10อยู่ที่คิวรถตู้หาดใหญ่ ขายช่วง 5 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มนั่นเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะชวนไปชิมไข่เจียวหม่าล่าเป็นเมนูทำเงินไปเลยจ้าตอนนี้
โอ้ ย
อย่างที่บอกไงว่าขาย4 ชั่วโมงนะฮะได้เงิน 3,000 ทำงานทั้งวันได้ 300อะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิเนาะใช่ใช่ทำเงินจริงๆนะเนี่ย
คุณแม่คุณพ่อดูดินี่ข้าวไข่เจียวฮะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ขายดีด้วยนะฮะในตอนนี้เพิ่มความอร่อยด้วยเครื่องเคียงหลากหลายทั้งไก่สับปูอัดแล้วก็ผักตามต้องการเลยนะครับคุณเป้กรกฎแก้วมีสีหนุ่มสตูลวัย
ค่ะ
27 ปีเขาบอกว่าอย่างนี้ใช้เวลาว่างในช่วงเย็นถึงค่ำเนี่ยนะฮะขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่องเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ เพราะอะไรเอ่ย
เขาชอบกินเป็นชีวิตจิตใจเลยแต่ไม่มีร้านไหนขายสักทีก็เลยเปิดร้านขายเองทำเองเลยขายมานานเกือบ5
อืม
ปีแล้วขายวันละ4 ชั่วโมงมีรายได้วันละ
ค่ะ
2,000 ถึง 3,000 บาท
อุ๊ยน่ากินจริงค่ะเคล็ดลับของเขานะคะก็คือไม่ใช้น้ำมันซ้ำใส่เครื่องให้พอดีกับไข่ทอดให้นุ่มอร่อยแล้วก็ที่สำคัญนะคะราคาย่อมเยากล่องละ30
น่ากินไหมล่ะ
บาทเท่านั้นเองนะคะพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชอบรสจัดจะมีไข่เจียวหม่าล่าให้เลือกด้วยในราคาเพียง35 บาทเท่านั้นนะคะแวะไปชิมได้เลยที่ร้านข้าวไข่เจียวพี่เป้เปิดขายบริเวณหน้าหอศิลป์อบจ.สตูลตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าขายทุกวันทุกวันนะขั้นต่ำเลยวันละ
โอ้โห
2,000 เนี่ย4 ชั่วโมง
ใช่
2,000 4 ชั่วโมง 2,000 เดือนหนึ่ง 60,000
อุ้ยเยอะมากเขาทำน่ากินด้วยไง
เดือนหนึ่ง ข้าวไข่เจียว นี่ไอเดียทำเงินใช่
คนกินทุกวันข้าวไข่เจียวหนูยังกินทุกวันเลย
แล้วดูสิพ่อหนุ่มน้อยของเราวัยเท่าไหร่นะลูก27 ปี
ใช่
พ่อเจ้าพระคุณลุนช่องทำไมพ่อเก่งอย่างนี้
น่ากินน่ากินเก่งมาก
เห็นไหมเก็บเงินเก็บทองได้แล้วลูกเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง
ใช่